ข้างในมันก็เป็นอย่างนี้ดึงออกมาเป็นดาบ
ปั๊บระวังหักเป็นสองท่อนนะเว้ย
มันจะมีโฟมอยู่สองอันนะครับเป็นโฟมข้างบนกับโฟมข้าง
I'm just a regular, everyday, normal motherfucker.
I told you in the first song, I'll tell you in another.
I'm just a regular, everyday, normal motherfucker.
I don't have a girlfriend, my hand's my only lover.
I'm just a regular, everyday, normal motherfucker.
One night.
สวัสดีครับคือรายการ Monkey Version อันนี้เราเข้าสู่ช่วงรีวิวที่ไม่มีชื่อช่วงนะฮะ ครั้งนี้ที่ผมจะรีวิวคือเป็นดาบของทันจิโร่นะเป็นดาบไม้ที่ตอนแรกผมพยายามจะหาดาบเหล็กนะฮะแต่ด้วยความที่หลายงานคอร์สเนี่ยเขามีกฎมาใหม่ว่า ห้ามใช้ดาบเหล็กนะฮะหรือว่าเป็นอาวุธ ที่เป็นอันตรายได้นะฮะ เขาเลยห้ามเอาพวกนี้เข้างาน ความซวยเลยเกิดขึ้นกับคอสเพลเยอร์หลายๆคนนะฮะ ผมก็เลยมาหาดาบไม้มาราคาหลักร้อย ว้าวนะฮะ ที่มันมีในกล่องจริงก็มีตัวหุ้มปลอกดาบอะที่ใส่กับเข็มขัด get ไหม get ได้ครับ แล้วก็อีกอันนี้ก็คือมีเข็มขัดมาด้วยซึ่งตอนนี้ผมมี2เส้นเรียบร้อย ที่ว่าเส้นหนึ่งและเส้นหนึ่ง นะฮะ ถือว่าโอเคเพราะว่าถ้าไปที่คนอื่นเนี่ยเขาจะเพิ่มตังค์ด้วยแต่นี้ราคาปกติเลยนะ แล้วก็ในดาบนะครับจะมีข้างในเป็น มีโฟม คอย
โป่งกันกระแทก
นะ โอ้ย ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้ดึงออกมาเป็นดาบ
ปั๊บระวังหักเป็นสองท่อนนะเว้ย
มันจะมีโฟมอยู่สองอันนะครับเป็นโฟมข้างบนกับโฟมข้างล่างอีกทีหนึ่งในกล่องช่างมันแล้วกัน ไม่ได้ประมาณนี้นะครับมันจะมีประมาณก็มีประมาณนี้ นะโอ้โหเหงื่อแตกมากเลยร้อนมาก
ไป
ไฟโคตรร้อนเลย นะฮะ ดาบยาวประมาณเท่าไหร่วะ
8 เมตร
8 เมตร ผมสูงประมาณ 175วะ
เมตร เมตร15
173
ประมาณนั้นอ่ะเนี่ยมันประมาณผมมาเท่าเอวผมอ่ะ
เกินครึ่งมึงสูงเท่าไหร่
175
175ก็115
ประมาณนั้นแหละ
นะ
ตัวหุ้มดาบเป็นเชือกนะฮะแล้วก็มีเป็น ไม่รู้อ่ะ บางเจ้าเป็น
พลาสติกไอ้เหี้ย
ไม่มันจะมีสองอย่าง
อ๋อ
ซึ่งของผมเป็นพลาสติกนะฮะเพราะว่าราคาหลักร้อยเอาแล้วหนักแล้วส่วนที่ตรงนี้เรียกว่าอะไรวะ
เอาแล้วครับ เรียกว่าอะไร
ช่างมันเป็นอะไรวะ
เสิร์ชไอ้เหี้ย
insert เนี่ยตรงนี้เนี่ย
ไหน
เป็นพลาสติกนะเพราะว่าถ้าอันนี้มันจะหนักแล้ว แล้วก็ตัวดาบนะครับ
มึงลีลาจังวะ
ไม่รู้ นะฮะเป็นไม้นะฮะเบาๆแล้วก็ตอนแรกมันมีอยู่สองอย่างคือเป็น ตัวใบดาบเป็นสีขาวแล้วก็ข้างบนเป็นสีดำผมเลือกเป็นสีดำล้วนนะครับเพราะว่าเวลามัน โดนกับเงาอ่ะตรงนี้มันจะมีเงาของมัน มันก็เลยจะเป็นเหมือนอนิเมะมากขึ้นนะฮะ ส่วนตัวหนังว่าไม่มีแล้วเราประมาณนี้เบาเบามากนะฮะโดยถูกเลยงานนี้ไม่แพ้แน่นอน นะแต่ว่าตัวปลอกดาบอะหนัก หนักไปเลย นะ
เฮ้ย
เฉียงเถื่อนนะวะ
เฮีย เฮีย
รีวิวเถื่อนนะวะ
เฮีย
ก็จะประมาณนี้นะครับราคาหลักร้อยนะครับถ้าคนใครสนใจอยากพลีกับพี่เขาผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description โอ้โหเอา
ไอ้เฮีย
ถ้าคนได้ยินเรื่องอะไรก็แชร์จะให้นะครับเวลาบาย